มื้อนี้ขอเสนอเมนูลาบหมูทอดจ้า หนังหมูทอด หนังหมูยังหลายก็เลยเอามาทอดแล้วก็ลาบกินกับผักสดๆ นี่ แซ่บแซ่บเด้อจ้า เข้ากันคัก มีข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้เนาะ เตรียมเครื่องเลยจ้า หอม กระเทียม พริก ต้นหอม มะนาว อันนี้หมูทอด หนังทอด คั่วข้าวคั่วเลยจ้า หอมๆ หอมซอย ใบมะกรูดซอย เตรียมเครื่องเลย ใส่น้ำตาลลงไป ผงนัว นี่ แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้า ปรุงตามมักเลย รสชาติจั่งใด แล้วก็พริกผงคั่วหอมๆ คั่วใหม่ๆ เลย แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้า แล้วก็คนๆๆ โคเลโคเลให้เข้ากัน ลืมใส่ฮอดน้ำบักนาว มาใส่ทีหลังก็ได้ บีบบักนาวใส่เลยจ้า หอมหอม บักนาวในสวนนี่ล่ะจ้า แล้วก็ใส่หอมแดงซอยลงไป นี่ แล้วก็ใส่กระเทียมซอย มักมักเด้อข้อย กระเทียมซอยนี่ เข้ากันคักกับลาบ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอย ใบมะกรูดซอย สะระแหน่ ใส่ลงไปเลย ซิมเบิ่ง ขาดรสชาติใดก็เพิ่มเติมเติมเอา มักรสใดก็ปรุงแบบนั้นเลยจ้า แต่ข้อยนี่มีสูตรเด็ดใส่น้ำปลาร้านำ จั่งสินัว ใส่ลูกโดดลงไป อันนี้มาเก็บผักหลังบ้านไปแจ่วลาบ ยอดบักกอกจ้ะ ยอดบักกอกหลังบ้าน นี่ฝนตกใหม่ๆ งามเลย ถืกฝนใหม่ ผักสดๆ พร้อมกินกับลาบ นี่ แซ่บๆ แล้วจ้า ตักข้าวมาเด้อ